สันต์เดือนเกิดนุ๊กธนดลครับผมขอให้มีความสุขโชคดีมีชัยครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะพี่หนึ่งพี่หนึ่งด้วยเนาะ
อ่ะคืออย่างนี้ช่วงนี้ก็เป็นเดือนวันเกิดหลายคนเลย
ค่ะ
ครับ
วันเกิดพี่หนึ่งพรุ่งนี้นะคุณหนึ่งคอสตูมเข้มแข็งปรบมือให้คุณหนึ่งหน่อยครับพรุ่งนี้ก็วันนี้
วันนี้วันนี้
นี้วัน
อ่าวันนี้แล้ว
วันนี้
นี้วันนี้น้องหนึ่งวันนี้
เดี๋ยว
ใช่ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีเลี้ยงที่โกดังเราก็เชิญทุกคนไปดื่มกิน
ทำทำไมต้องล็อกก่อน
อย่างหนำใจได้
ล็อกเนาะ
คุณหนึ่งต้องงบไว้ห้าแสนพรุ่งนี้ นะครับไปดื่มกินได้
เดี๋ยวขอขอให้อธิษฐานก่อนได้
ห้า
ห้าแสน
ไหมอ่ะ
กินเป็นเดือนแล้วเนี่ย
โอเคแล้วก็ให้น้องนุ๊กกล่าวถึงวันเกิดเดือนนี้คอนเซปต์งานยังไงอะไรยังไงคิดไว้บ้างหรือยังครับให้พี่พี เอ็ม ซี หน้าจอทางบ้านด้วยที่นี่ด้วยครับ
ครับผม ก็จริงๆก็คร่าวๆไปในงานงานหนึ่งแล้วนะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ อยากจะให้ เอฟ ซี สวยที่สุดและเซ็กซี่ที่สุด
อ่า บอกนะว่า เอฟ ซี ต้องใส่ชุดว่ายน้ำมาทุกคน
ไม่ต้องใส่อะไรมาเลย
พี่มาตั้งแต่หกโมงเช้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไม่ทันแล้วมุกไม่ทันกันแล้วอ่ะอีกรอบหนึ่ง
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
ใจ
ครับ
อ่ะวันเกิดนุ๊กวันที่เท่าไหร่นะฮะ
ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
คอนเซปต์งานก็จะเป็นประมาณว่า
อ่า theme full moon เซ็กซี่อะไรประมาณนี้ใช่
อ่าแต่เราจะจับฉลากผู้โชคดี
ครับ
ประมาณไม่เกิน
ก่อนวันที่
สองร้อยคน
อ่าใช่ใช่ครับ
โดยประมาณนะครับได้มาร่วมงาน
ก็จะจับ จะจับฉลากก็ก็น่าจะจับฉลากก่อน ก่อนก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม
ก็จะจับฉลากผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะประกาศนะครับจัดที่นี่แหละนะครับที่ใครนะครับใครอยาก
ครับ ประมาณประมาณประมาณสองร้อยคนนะพี่น้อง
ประมาณไม่เกินสองร้อยคนนะครับ
ใช่ไหมอ่าไม่เกินสองร้อยคนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเยอะไปเราจะ control ไม่ไหวนะครับ
ครับ ก็นั่นแหละที่ที่ที่อยากจัดทีมนี้เพราะว่า เอฟ ซี เราเป็นสายเที่ยวไง
อ่า
สายเที่ยวสายแต่งตัว คือเวลาเขาไปเที่ยวเวลาเขาไปแต่งตัวเขาไปกินเหล้าอย่างเงี้ยเขายังใส่สายเดี่ยวเขายังไปโชว์ผู้ชายคนอื่นได้เลย
อ่า อ่าอ่า
อันนี้โชว์น้องจะเป็นอะไรไปแค่วันเดียวเดียวเองอะไร
<laughs> เอาไง
ครับ
สไตล์แต่งตัวก็คือธีมเซ็กซี่น่ารัก
ครับ
สวยใสนะครับ
จริงๆบอกเขาไปแล้วแหละว่าลดหุ่นนะถ้าได้มามันจะไอ้นี่นะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวส่วนคอนเซปต์งานหรือว่าธีมงานเดี๋ยวจะแจ้งทางการอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็
ได้ ครับ
อัพลงทะเบียนโชคดีนะครับเพื่อจะคัดเลือกมาสองร้อยท่านนะครับในวันงานวันเกิดนุ๊กธนดลยี่สิบเอ็ดตุลาคมจัดที่นี่ครับไคลขอนแก่นครับโอเคทุกคน
ครับ ครับ